คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอเคค่ะกราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะอยู่กับชูก้าชูก้าลูในช่องชูก้าสายปั่นเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้จะมาพบกันกับเกม Rio Fantasia นั่นเองนะคะของค่าย PG เนาะ PG ลูกรักของเรานะจ๊ะวันนี้พกมา 4,699 เลขสวยด้วย ลงท้ายด้วยเลขสวยด้วยนะคะมาดูกันเกมนี้ชูก้าจะปังหรือจะแป๊กกำหมัดหรือกำไรภาวนาให้กำไรเนาะมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนนะคะสัญลักษณ์เป็นสาวสวยเนาะ ลองลงมาก็จะเป็นมงกุฎนะคะสัญลักษณ์ต่างๆโอ้ มีเพชรมีวงกลมมีสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะทุกคน สัญลักษณ์ตามนี้เลยนะจ๊ะเป็นแอดชอบเกมนี้ตรงที่วายมันแบบเปลี่ยนทั้งแถวให้เราด้วยนะ ลักษณะเป็นลายเดิมพันค่ะลุ้นง่ายๆเกมค่าย PG นะจ๊ะว่าแล้วก็ไปเลยแล้วกันเอา bet 10นี่แหละ bet 10ไปก่อน30หมุนไปจ้า คนได้ยินเสียงแอดปกติไหม ขอให้ปังนะจ๊ะอย่าแป๊กนะ 4,699 ของเราวันนี้จะเหลือกลับไปเท่าไหร่ เกมนี้ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้ด้วยเนี่ยแอดชอบตรงนี้มันเปลี่ยนวายทั้งแถวให้เราbig win ดอกแรกมาก่อน600ขออนุญาตกดกระชากข้ามนะคะเพื่อความว่องไว ว่าแล้วก็ไปอุ้ย bet 10ทรงดี เนี่ยพอเปลี่ยนเป็นวายสวยๆแล้วมันโอกาสจ่ายให้เราเยอะอยู่นะเอามา bet 10 bet 10คล้ายๆตระกูลกระโดดอยู่นะทุกคนมันมีแค่3แถวเองอะแต่แบบว่าจ่ายเป็นลายเดิมพันอาจจะไม่ได้แบบมีโอกาสลุ้นกระโดดแบบนั้นนะ แต่เป็นการสุ่มคูณอย่างนี้นะคะคูณ5ถึงคูณ20แต่ ไม่ได้ หมดไป bet 10นะเพิ่มเลยแล้วกัน bet 20ค่ะเอาอย่างละ30หมุนนะคะ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจชูก้าด้วยนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ ไม่แนะนำให้ทำตามจัดทำเพื่อความบันเทิงเลย ตอบสนองความใคร่ส่วนบุคคลของแอดเองด้วย แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนทำตามนะโอ้ย bet 20ปรับมาไม่จ่ายเลยเหรอ bet 20ใจมา20อย่างนี้ไม่น่ารักนะ คอนเทนต์ไล่ bet นะจ๊ะวันนี้โอเคสวย ได้32โอ้ไม่เยอะเท่าไหร่ มีคนคอมเมนต์บอกเมื่อไหร่ชูก้าจะไลฟ์ ชูก้าไม่มีเสียงพูดแบบเป็นชั่วโมงอะทุกคนขนาดอัดคลิป10-15 นาทีนี่คือแบบเอ้ย เสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะ ถ้าเกิดว่าไลฟ์1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลยอุ้ยขอคูณ20แล้วได้คูณ5เท่านั้น เบาจัดๆเลยอยากดูคูณ20สักครั้งเป็นบุญตา bet 20มาแล้วงั้นปรับเลยแล้วกันนะจ๊ะ bet 30แล้วหมุนต่อไป คอนเทนต์ของเราวันนี้ตามหาคูณ20นะซึ่งยังไม่เคยได้สักครั้งเลยมีใครเคยได้มาขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกันนะทุกคน อ้าวสวย ได้คูณ2โอ้โหเบาจัดเลย ตอนนี้เทศกาลปีใหม่ผ่านพ้นไปแล้วนะคลิปนี้แอดน่าจะลง เลยปีใหม่ไปแล้วนะคะขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนด้วยนะจ๊ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโอ้คูณ20ต้องเข้าแล้วไหม คูณ20ไปไหนโอ้โหไม่ได้จะคูณ5คูณ5พี่ว่าไงพี่ว่าเกลือ เอาจริงๆพี่ว่าเกลือนะจ๊ะ ไฟสวยๆแล้วอุ้ยคูณ2สยองขวัญ คูณ2อีกแล้ว บิ๊กวินมาก่อนดอกที่2หรือเปล่าไม่แน่ใจได้มา600โอเคสวย ถ้าน้องจ่ายเราถือว่าเกมดีแต่ถ้าน้องเกลือนี่คือเราถือว่าเกมไม่น่ารักกับเรานะ แต่เรายังคาดหวังและศรัทธาเพียงหวังว่าน้องจะจ่าย <laughs> bet 40ลุ้นกันต่อ30หมุนโน่วันนี้ ขอกำไรกลับไปนะไม่กำหมัดนะจ๊ะอุ้ยตอนนี้เราได้4999นะเมื่อสักครู่นะอ้าวสวยคูณ20ไม่มา คูณต่ำสุดรู้สึกว่าจะเป็นคูณ2นะคะถ้าการเปลี่ยนไว้ด้านนอกอย่างนี้นะ เกมดีไหมเมื่อไหร่จะดีจ้าเธอ อ้าวสวยค่ะได้คูณ2อีกแล้วจ้า ยังเบาอยู่ดีตอนนี้เบ็ด40ได้มา48โอ้จ่ายแบบกระจิตริดกระปุกกระปิกเหลือเกิน โอ้ช่วงเทศกาลตอนนี้ แต่ชูก้าอาจจะประมาณไม่ใช่ประมาณอะวันนี้วันที่31นะคะ แต่ว่าแอดชูก้าน่าจะได้ลงประมาณ วันที่3นะ3-4ประมาณนี้นะคะ คนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะไม่ต้องออกเกมก็ได้หรือว่าแบบคอมเมนต์พูดคุยเป็นเพื่อนกันเนาะ ส่วนตัวก็ดีใจนะคะที่เห็นแบบคอมเมนต์ทุกคนยังจำแอดชูก้าได้ คูณ20ขอเธอค่ะได้โปรด please คูณ20น่าจะไม่ทำงานนะคะช่วงนี้เอ้าคูณ20อีกสักทีให้โอกาส20ทำงานหน่อยวายสวยๆยั่วยวนให้เราอยากเราจากไปนะ ดูมันยั่วรอบที่3แล้วนะกับ bet 50โอ้โห ตอนนี้กำไรเราไหลไปแล้วนะคะตอนนี้ทุนก็ไหลไปด้วยเช่นกัน ตามทุนแล้วสิตอนนี้ bet 50อยู่นะตอนนี้โอ้โหยังไงคะเกม รู้สึกว่าชูก้าดวงเกลือสุดๆเลยอะ เอามาหน่อยเมื่อไหร่ เห็นเป็นวายจะได้ใช้ไหมโอเคได้มา140ยังเบาอยู่ดีกับ bet 50นะ โอ้ลูกนี้แอดหนีตั้งแต่ได้ 5,000 แล้วเนี่ย รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ทุกคนบอก รู้อะไรไม่เท่าลูกนี้ชูก้า แต่จริงๆแอดโชว์เกลือมากเลยนะทุกคน ฮึบฮึบหน่อยได้ไหมคะ อ้าวสวย ในที่สุดก็เข้าแต่รู้สึกว่าจะได้คูณ15สูงสุด20อยู่ไหนยังไม่เห็นเลข20เลยอู้อย่านะ เอาคูณ15เอาได้คูณ10โอ้แต่ถือว่าสวย ดอกนี้ถือว่าสวยแต่อยากดูคูณ20สักครั้ง ขออนุญาตกดเลยแล้วกัน 3,000 รับมาก่อนนะมากำไรมาเล็กน้อยแต่เกมยังไม่จบนะอย่าเพิ่งนับศพทหารนะเอาขออีกสักที ขออีกสักที คูณ20อยากเห็น แต่รู้สึกว่าถ้ามันเข้าเลยมันจะไม่เป็นงานยั่วยวนนะแต่ถ้าแบบลากยาวๆนี่โอ้โหไม่เข้าแน่นอน เบท60ถือว่ามาดีนะคะเข้าให้เรา1ครั้งละ ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน47นะคะเอาสวย แต่โอ้โหคูณต่ำอยู่ดีอ่ะ หนึ่งหมุนสุดท้ายกับ bet 60ปรับขึ้นเล็กน้อยเอา bet 80เลยกันโอ้ bet 70ก็พอ bet 70ก่อนสัก30หมุนจ้าไปจ้า เอาละสี่ทุนเริ่มไหลกำไรเริ่มหด แต่ bet สูงขึ้นมันต้องจ่ายสูงขึ้นแหละเชื่อมั่นและศรัทธาอุ๊ย อุ๊ยโอ้โหเมื่อไหร่จะจ่ายเอาให้ไหมสวยอยู่ ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ต้องชมเกมน้องสวยมากค่ะ Rio Fantasia นะคะค่าย PG นะ ปึ๊บคูณ2โอ้ มีสาวสวยเต้นให้เราดูสวยๆด้วย bet 70ทรงก็โอเคแหละทรงดี ยังไม่โดดให้สักทีเลยกับ bet 70ตัวนี้เป็นตัวแพงสูงสุดค่ะ ปึ๊บ bet 70ใจมา42ก็ไม่น่ารักนะเอามา อย่ายั่วยั่วอย่างนี้ไม่เข้า นั่นไง ยั่วปั๊บไม่เข้ากดมือหน่อยสิ ปรับโอ้โหไม่เข้าแล้วแหละ ปรับ bet ขึ้นเลยแล้วกัน bet 80 bet 80ตรงนี้ อีก30หมุน ก่อนหนีดีกว่า จะได้ไม่เจ็บมากนะคะ ฮึบได้มา128ยังคงเบาอยู่ ยังคงลุ้นต่อ21หมุนตรงนี้จะจ่ายไหมโอ้อยากเข้า scatter อีกสักครั้งอะตัวแบบ ลุ้นคูณอะ เอามาหน่อย แต่ bet สูงนี่ไม่มีอะไรกันนันตีนะ รู้สึกว่า PG จะให้แต่ bet ต่ำไหมทุกคน อุ้ยได้มาเท่าไหร่ ไม่แย่แต่ก็ไม่มาก ตอนนี้เท่าทุนแล้วและขาดทุนแล้วและไหลไปกำไรกำลังไหลไปแล้วทุกคนเอาแต่ชูก้าไม่น่าเลย ปรับ bet ขึ้น bet 80ไม่มีทีท่าว่าจะจ่ายใดๆทั้งสิ้น น้องใจร้ายกับเราอีกแล้ว90หน่อยละกัน bet 9เธอจะร้าวราน นี่เป็นการบอก PG นะไม่ใช่เราร้าวรานนะ แต่มันจะกลายเป็นเราร้าวรานหรือเปล่าอุ้ยเข้าเถอะเข้าโอ้โหยั่วอย่างนี้ไม่ได้แน่นอน ต้องมา ได้มา450นี่ต้องเข้าสิต้องเข้าสิอ้าวมาสวยคูณ2คูณ2สยองขวัญมา250มายังเบาอยู่ดียังถือว่าขาดทุนอยู่ bet 90เลยเนาะ bet 90เลยโอ้กดมือเลยแล้วกันนะ รัวรัวกล้วยปิ้ง อุ้ยอยากเห็นนะอยากเห็นน้องเข้าตัวนี้มาหน่อยโอ้ต้องลงแล้วแหละโอ้ยั่วอย่างนี้ยั่วชัวร์อ้าวสวย ขอคุณบึ้มบึ้มขอคุณ15คูณ15โอ้ยคูณ5ไม่เอาโอ้ย บอกคูณ5ไม่เอาทำไมไม่ฟังเราเลยอ่ะ ใจร้ายใจดำกับแบจูก้าเหลือเกิน สวยอีกสักทีอีกสักทีแล้วจะหนีเลยจ้ะ มันยั่วเด็กมันยั่ว เด็กมันยั่วเลยรวมตัวไปหน่อย เอาละสิทุนเรา4,900อุ้ยเหลือเท่าไหร่อู้ได้ดอกนี้270โอ้ยยังเบาเบาบางเหลือเกินเบาบางเหมือนอากาศหายใจแล้วตอนเนี้ย10 นาที10 นาทีที่เราสู้มาทุนหายไป 2,000นะทุกคนเอา อุ้ยอุ้ย bet 90มาสวยตรงนี้ได้คูณ2เบาจัด180เอ้าอยากดูอีกสักทีก่อนจากลาได้ไหมอ่ะ ขอเข้าอีกสักที ขอเข้าวายตรงกลางพร้อมสุ่มคูณ 15น้องจะให้เราไหมแต่ bet 90นะ540ตรงนี้สวย ทุนก็ไหลไปนะจุดนี้ แต่เราก็ยังมีความ อยากเข้า scatter อะ มาหน่อย มากี่โมงวู้วู้อ้าวสวยลงต้องลงคูณนี้มันยั่วแน่เลยอ่ะนั่นไง มันยั่วยวนอ้าวสวยวายเต็มกระดานขนาดนี้คูณ2สยองขวัญมา ทีมงานทิ้งท้ายจบงามๆให้เราหน่อย เกือบหลับแต่กลับมาได้ดีนะแอดชูก้าเกือบถอดใจไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดตามกำลังใจชูก้าด้วยนะคะถึงกำไรนะจะไม่กำหมัดนะจ๊ะถึงแม้จะได้น้อยนิดก็ตามเพราะว่า 4,699 ได้มา 6,200 โอเคสวยถือว่ากำไรแล้วไม่แนะนำไม่ทำตามแต่ทำเพื่อความบันเทิงนะคะขอเกมมาได้นะเดี๋ยวแอดมาจะตามมึงขอหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะทุกคนวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย